สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมบาสเมกะทอยนะครับสำหรับวันนี้นะผมมี FT86 นะครับเรียกได้ว่าสวยระดับประเทศนะครับผมระดับเคยขึ้นจอดงานออโต้ซาลอนมาแล้วด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะต้องบอกก่อนว่าชุดแต่งนี้มีแค่หนึ่งเดียวในไทยเท่านั้นเองนะครับผมชุดแต่งนี้ปั้นมาจากสำนักแต่งชื่อดังในประเทศไทยนะครับอย่าง K Stand Shop นั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้ K Stand Shop เนี่ยออกแบบมาทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน
ไฟวิ่งไฟแลบจูนทุกแรงมาแบบไม่แคร์แสบ Megatoy เราคือของจริง
มาถึงในส่วนของชุดหน้าก่อนเลยนะครับผมชุดหน้าเนี่ยเรียกได้ว่ากันชนเป็นทรง Modellista นะครับผมสำหรับตรงรุ่น FT86 เลยนะครับผมในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า Minorchange นะครับมี LED เพิ่มเข้ามานะครับเรียกได้ว่าสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของลิ้นหน้าเนี่ยก็เป็น Modellista เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นชายต่อเสริมนะครับผมโป่งข้างเนี่ยต้องบอกก่อนว่าชุดแต่งเนี่ยเป็นชุดแต่งที่ custom มาจาก K Stand Shop ทั้งคันเลยนะครับในส่วนของตัวล้อเนี่ยมาพร้อมกับล้อ W Work แท้นะครับผมขอบ 18 เนาะแล้วก็ยางเนี่ยครับเป็นยาง Kumho นะครับผมในส่วนของตัวเบรกนะครับผมเบรกเป็นเบรก AP Racing นะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆครับสำหรับชุดล้อชุดเบรกชุดนี้นะครับเจ้า FT86 คันนี้นะครับที่เห็น fitment สวยๆแบบนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้มาพร้อมกับระบบถุงลมนะครับผมถุงลมเป็นถุงลมแยกอิสระนะครับผมสามารถยกหน้าก็ได้ยกหลังก็ได้นะครับผมและที่สำคัญนะครับมี memory ในตัวนะครับผมมีให้เลือก3ระดับนะครับผมแล้วแต่เราจะตั้งค่ามันนะครับผมเวลาเราขับไปเจอเนินนะครับเราสามารถกดระดับสูงสุดได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าคันนี้ครบๆกันเลยทีเดียวครับ
จีมีแต่คนเม้นบอกว่า Megatoy แม่งเท่โคตร
แล้วก็ในส่วนของโป่งข้างสำหรับคันนี้นะครับเป็นงาน custom จาก K Stand Shop นะครับผมเป็นชุดแต่งที่เรียกได้ว่าสวยมากๆสำหรับผมนะเพราะมันมีแค่หนึ่งเดียวในไทยด้วยนะครับ
ทุกคนชน
มาถึงในส่วนของสเกิร์ตข้างกันบ้างนะครับผมสเกิร์ตข้างเนี่ยก็เป็นชุดแต่งที่ custom มาจาก K Stand Shop เช่นเดียวกันนะครับผมชุดข้างเนี่ยก็คือจะเลื่อนเข้ามามีต่อกับโป่งหลังเลยนะครับผมก็จะเป็นลักษณะสไตล์โป่งเย็บนะครับ
ที่เข้าใจพลัง
มาถึงในช่วงของล้อหลังกันบ้างนะครับผมสำหรับล้อหลังนะครับก็จะมีขนาดกว้าง 18 นิ้วเช่นเดียวกับล้อหน้าเนาะก็จะเป็นล้อ W Work แท้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนเบรกหลังอ่ะก็จะเป็นเบรกตรงรุ่นของ AP Racing เช่นเดียวกันกับเบรกหน้าเลยนะครับผมคันนี้แต่งมาแบบว่าครบองค์ประกอบไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้าย Varanti นะครับผมเบิกไฟท้ายเบิกช็อปมาเลยนะครับมีมูลค่าประมาณสัก 45,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผม
ค้ามาหาเพราะเชื่อใน
แล้วก็ในส่วนของหางหลังเนี่ยก็เป็นหางหลัง custom จาก K Stand Shop เช่นเดียวกันนะครับชุดแต่งคันนี้ครับออกแบบมาโดย K Stand Shop ทั้งหมดเลยนะครับผมดังนั้นรถคันนี้ครับเป็นรถที่สวยมากๆแล้วก็ลงตัวมากๆครับผมแล้วก็ในส่วนของปลายถ้อยเสียนะครับถ้อยเสียคันนี้จะมาพร้อมกับถ้อยเสีย Greddy นะครับผมช่วงครึ่งท่อนหลังนะครับเพราะว่ารถคันนี้อยู่ในพื้นฐานเครื่องยนต์เดิมๆนะครับแล้วก็ในส่วน diffuser หลังเนี่ยก็จะเป็น diffuser หลังเดิมๆนะครับผมไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆนะครับ
เกอร์ Megatoy ไปเต็มลิฟต์ไม่ใช่ของ
แล้วมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการมากๆนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันที่เบาะหน้าก่อนนะครับผมสำหรับเบาะหน้าเนี่ยมาพร้อมกับเบาะบายนะครับผมเป็นหลังแข็งเนาะเรียกได้ว่าออกแบบมาที่ค่อนข้างที่จะเข้ากับรถคันนี้มากๆครับก็คือเป็นภายในสีดำนะครับผมในส่วนของงานซาวชุดถุงลมนะครับผมชุดถุงลมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นงานซาวอลูมิเนียมนะครับผมเจ้าของได้ออกแบบมาให้มันเหมือนกับว่าเป็นงานของเมืองนอกนะครับคันนี้เนี่ยสภาพภายในเนี่ยพร้อมประกวดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่อต่างๆนะครับมีการดัดอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับผมในส่วนของถังลมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ภายในเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวไฟ Ice Blue เนี่ยติดเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้รถคันนี้ดูอลังการสวยๆครับผมก็ในส่วนของตัวเครื่องเสียงคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องเสียงที่มาพร้อมกับแบรนด์ Mercury นะครับผมก็คือจะติดเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ
เก่าแวะมาเช็ค
ในส่วนของ front ตรงกลางนะครับจะมีพร้อมกับเป็น Android นะครับผมติดเพิ่มเข้ามานะครับสามารถดู Apple CarPlay สามารถดู YouTube อะไรทั่วๆไปได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้อัปเกรดมาเต็มระบบเลยครับ
MEGATOY เท่านั้นที่เข้าใจพลัง
มาถึงในส่วนของตัวเครื่องยนต์สำหรับเจ้า FT86 คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ในพื้นฐานเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับดังนั้นอ่ะมันการันตีได้เลยนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยทนทานมาจากโรงงานเลยนะครับผมในส่วนของตัวถังเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คด้านหน้านะครับอยู่ครบเหมือนเดิม 100% เลยนะครับผมคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำตัดต่อเลยนะครับ FT86 เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีเอกลักษณ์อย่างเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับผมซุ้มเสียงก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า FT86 คันนี้ครับคือคันนี้ต้องบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันมาจาก K-Stand Shop ทั้งคันนะผมและที่สำคัญนะแต่งออกมาเพื่อโชว์งาน Bangkok Auto Salon นะครับผมเมื่อปี 2 ปีที่แล้วนะครับนี่นะครับย้ำอีกทีนะครับเป็นชุดแต่งจาก K-Stand Shop นะครับชุดแต่งนี้มีแค่หนึ่งเดียวในไทยนะครับผมที่สำคัญนะครับอะไหล่ครบแบบนี้นะครับหายากมากๆแน่นอนนะครับผมใครสนใจนะครับราคาอยู่เพียง 1,190,000 บาทนะครับผมราคานี้นะครับแทบจะเท่ากับรถ FT86 คันอื่นๆทั่วๆไปเลยนะครับผมเหมือนขายของแต่งแถมรถกันเลยทีเดียวนะครับผมใครสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามานะครับ MEGATOY AUTO CAR นะครับวันนี้ผมบาส MEGATOY นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บอกให้รู้ว่านี่คือของจริง